คิดว่าหลายๆคนคงจะเคยกรวดน้ำไหม เคยไหมเคย แต่พระเจ้าไม่เคยสอน พรุ่งนี้โยมเลิกเลยได้ไหม ถ้าโยมเลิกได้เนี่ยโยมมั่นคงในพระพุทธเจ้า นะอาตมาก็เคยกรวดมาแต่พอรู้พระเจ้าไม่ได้สอนอาตมาเลิกเลย นะ ไม่เห็นตายเลยนะเลิกกรวดน้ำมา 20-30 ปีไม่ไปยุ่งกับมันเลย เลิกไหว้พระภูมิเจ้าที่มา 20-30 ปีไม่ตาย นะไม่โดนหักคอนะ เห็นนะ ชีวิตก็เจริญดีไม่มีอะไรใช่ไหม งั้นเราเชื่ออะไรอะโยมเราเชื่อใคร นะ มันเคยรดน้ำมนต์กันไหม ไม่เคยพระเจ้าไม่เคยสอนห้ามไม่ด้วย นะ เลิกเลย นะ ขนาดอาตมาเป็นพระเห็นพระอื่นทำอาตมายังไม่ทำเลย เพราะว่าพระเจ้าห้ามไว้ นะ พระเจ้าห้ามไว้ในสัมปันนศีลา บอกสมณพราหมณ์บางพวกเนี่ยฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้น ยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสร็จแล้ว นะคืออะไรบ้างนะ การบนขอลาภผลต่อเทวดาเคยไหม อาจจะเคยกันเยอะนะ การบวงสรวงการแก้บนเคยไหมเคยครบหมดเลยนะ สอนมนต์กันผีบ้านเรือนนะทำพิธีปลูกเรือนเคยไหม บวงสรวงในที่ปลูกเรือนพ่นน้ำมนต์นี่ไง นะ บูชาเพลิง ประเทศไทยไม่ค่อยบูชาไฟนะแต่บูชาน้ำ นะ ไม่มีใครทำพิธีสงฆ์แล้วก็ก่อไฟก่อกองไฟหน่อยสิบูชาใช่ไหมแต่ถ้าน้ำเอาน้ำเย็นดี นะกลัวไฟมันร้อนเนี่ย แต่เหมือนกันมิจฉาทิฏฐิเหมือนกัน พุทธเจ้าบอกยังไงส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้ เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง เป็นศีลของพระพุทธเจ้าห้ามทำ เห็นนะ พระจะกี่ร้อยรูปทำก็ตามโยมแต่ถ้าพุทธเจ้าห้ามพระ ร้อยรูปนั้นต้องหยุดทำ เพราะว่า พระทุกรูป ไม่ใช่ลูกศิษย์ของพุทธเจ้าเหรอ แล้วปฏิญาณตนว่าจะประพฤติตามธรรมวินัยที่ศาสดาบัญญัติหรือเปล่า นี่ไงศาสดาบัญญัติตัวนี้ เห็นนะ